สวัสดีเพื่อนสมาชิกครอบครัว Daxin ทั่วประเทศไทย รวมทั้ง Daxin ศรีอับดุลบุตร ประเทศมาเลเซีย และสมาชิก Daxin ประเทศลาว ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองสำหรับโครงการประธานพบสมาชิก เพื่อเป็นสื่อกลางในการแจ้งข้อมูลข่าวสารแก่สมาชิกอีกช่องทางหนึ่ง โดยจะพบกันเดือนละหนึ่งครั้ง บริษัท Daxin ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการขยายการตลาดในประเทศเพื่อนบ้าน อย่างประเทศมาเลเซียและประเทศลาว เรามีการขยายการตลาดในส่วนของสินค้าเพื่อการเกษตร ซึ่งได้รับความนิยม และได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี และคาดว่าจะมียอดขายสูงขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปในอนาคตสำหรับผลผลิตทางการเกษตร อย่างยางพาราในช่วงนี้ถือว่าราคาอยู่ในระดับที่สูง เนื่องจากตลาดต่างประเทศมีความต้องการผลผลิตของยางพารามาก เช่นประเทศจีน ที่ต้องการนำเข้ายางพาราจากประเทศไทยในปริมาณที่มาก เพื่อใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์ ซึ่งบริษัท Daxin ประเทศไทยจำกัด ของเรามีกลุ่มสินค้าเพื่อการเกษตร เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับเกษตรกร เช่น ปุ๋ยเด็กซี่พลัส ดาวขาว เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ไม่มีสารเคมีเจือปน และมีธาตุอาหารสำหรับพืชอย่างครบถ้วน ช่วยในการในการปรับสภาพของดิน ปุ๋ยเด็กซี่พลัสวันดาวดำ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณสมบัติในการบำรุงต้น บำรุงดิน ช่วยสร้างระบบของราก และสามารถแตกรากฝอยได้ทำให้ลำต้นแข็งแรง ปุ๋ยเด็กซี่เทอร์โบดาวเขียว เป็นปุ๋ยที่มีคุณสมบัติในการสังเคราะห์แสง ทำให้พืชได้รับธาตุอาหารที่ต้องการอย่างรวดเร็ว บำรุงใบ จึงทำให้พืชมีใบเขียวขึ้น เด็กซี่เทอร์โบดาวแดง เป็นปุ๋ยที่มีคุณสมบัติในการเพิ่มปริมาณแป้ง ขนาด และน้ำหนักของผลผลิต ปุ๋ยเด็กซี่เทอร์โบดาวกระจาย เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีที่มีคุณสมบัติช่วยเร่งต้นแตกกอ ต้นพืชโตเร็ว ดีฟูล มีคุณสมบัติในการช่วย ให้น้ำยาง มี มีความสมบูรณ์ ท่อยางมีขนาดใหญ่ขึ้น และกระตุ้นการไหลของน้ำยาง โดยทำให้น้ำยางไหลนาน ขึ้น และต้นยางผลิตน้ำยางได้นานขึ้น ดีรับเบอร์ เป็นอาหารเสริมที่ แก้ยางหน้าตาย ซึ่งมีสาเหตุมาจากเชื้อราและแบคทีเรีย อันเนื่องมาจากการใช้ปุ๋ยเคมี มีคุณสมบัติในการสร้างเนื้อเยื่อและเปลือกของต้นยาง ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อต้นยาง ที่กล่าวมาข้างต้น เป็นเพียงข้อมูลสินค้าเพื่อการเกษตร บางส่วนเท่านั้น ทางบริษัท Daxin ประเทศไทยจำกัด ยังมีสินค้าที่น่าสนใจ อีกหลายตัว เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับเกษตรกรทั่วประเทศ ในนามของบริษัท Daxin ประเทศไทยจำกัด ขอให้กำลังใจเพื่อนสมาชิกทั่วประเทศ ทุกๆท่าน ให้มีกำลังใจที่แข็งแข็ง มีความอดทน มีความรักความสามัคคี ให้เป็นหนึ่งเดียว ใน Daxin เราจะก้าวไปข้างหน้า และยึดมั่นปรัชญาที่ว่าคุณธรรมนำธุรกิจ ต่อไป สวัสดีครับ